คิดอย่างนี้ได้มาตั้งแต่คุณเด็กๆเลยไหมหรือว่าตอนที่คุณเริ่มเป็นนักแสดง
จริงๆ ตั้งแต่เด็กค่ะพี่แม่แพทโชคดีตอนที่อยู่กับคุณแม่มาเนี่ยพี่แม่เชื่อไหมว่าแพทเป็นเด็กที่โชคดีมาก
อืม
คือ เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้แต่มันไม่ได้ง่ายนะคะ
อืมอืม เออ
คือคุณแม่จะมีวิธีการสอนนะคะ
เออ
ของเขาแต่หมายถึงว่าแพทไม่แพท เหมือนไข่ในหินพี่แม่เขาก็จะอยู่ติดกับแพทตลอด
อืมอืม อ่า
ตั้งแต่เด็กพามาเข้าวงการทำงาน
เออ
เพิ่งมาปล่อยเอาตอนแพทยี่สิบ
อ๋อแม่กับคุณตัวติดกันมาตลอด
นอนห้องเดียวกันค่ะกินอยู่ด้วยกัน
เออ เออ
ไปรับไปส่งที่โรงเรียนเป็นคนปลุกตอนเช้า
เออ เออ
ตอนตอนแรกๆก็ขึ้นรถโรงเรียนก็เป็นคนปลุก
เออ
ปลุกให้ขึ้นรถโรงเรียนหลังๆรถโรงเรียนไม่เอาละไปส่งเองดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แม่ก็คืออยู่กับเราตลอดแล้วแม่สอนอะไรเราบ้างที่เวลาแบบ
ตลอดค่ะ โห
บอกเราตลอดจนทำให้คุณเป็นคุณทุกวันนี้
แพทบอกตัวเองเลยนะพี่แม่ว่าถ้าวันหนึ่งแพทมีน้องถ้าแพทมีลูก
เออเออ
แพทจะสอนเหมือนที่แม่สอนแพททุกอย่าง
อย่างเช่น
สอนเขาเป็นคนสอนให้แพทไม่ทะเยอทะยานค่ะเป็นคนสอนให้รู้จักความพอดี
อืมอืมอืม อืม
หมายถึง แพทจะมีปัญหาตลอดเพราะเรียนโรงเรียนดีปุ๊บมันจะมีปัญหาว่า ทำไมเพื่อนมีแบบนี
แล้วเราไม่มี
้ ทำไมหนูไม่ม
เออี เออ
จะมีปัญหาตลอดหรือเนี่ยเพื่อนนั่งรถเบนซ์นะมีสามตอนด้วยค่ะ
เออเออเออ
แล้วเพื่อนได้ไปเที่ยวมีพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
เออเออ
เราจะมีปัญหาอย่างนี้ตลอด
เรากลับมาพูดกับแม่อย่างนี้ตลอดเลย
พูดเลยค่ะพูด
แล้วแม่บอกว่า
แล้วทำถามคำหนึ่งที่แพทถามเขาแล้วเขาช็อกคือ
เออ
บ้านเราจนเหรอแม่
อ๋อคุณถามมันถามแม่อย่างนี้เลย
บ้านเราจนเหรอแม่
เออเออ
คือสงสัยว่าทำไมแบบ
เราไม่มีเหมือนเพื่อน
ใช่คือ เวลาแพทจะใช้อะไรเนี่ยแพทต้องทำบัญชีพี่แม่
อ๋อ
ค่ารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างห้าสิบบาทเบิกค่าวันนี้ต้องซีหลอกงานหนึ่งร้อยไป
อ๋อคุณต้องเขียนอย่างนี้ให้แม่คุณตลอด
ใช่ค่ะเบิกทุกอาทิตย์ใช่ค่ะเบิกเงินไปเรียนทุกอาทิตย์
แม่สอนอย่างนี้ตลอด เออ
ทำเป็นรายอาทิตย์
เออ
ใช่แล้วก็อยากได้อะไรเนี่ยเราอยากได้แต่เขาจะเป็นคนตัดสินใจ
อ๋อว่าเหมาะสมไหม
ใช่ของเกินพันขึ้นไปเขาจะเริ่มคิดละ
อ่า
แล้วเราก็กลายเป็นเด็กเริ่มเก็บตังค์เพราะเราอยากได้นู่นได้นี่เราต้องเก็บตังค์เอง
นี่ไงสิ่งที่แม่สอนเราแล้วตกลงพอเวลาเราไปพูดอย่างนั้นกับแม่แม่จะบอกว่าอะไร
ใช่ค่ะ คุณแม่พาไปนี่เลยค่ะอ่าชุมชนตรงคลองเตยอะค่ะ
เออ
ขับรถพาเราไปเลยพี่แม่แล้วให้ให้เราเห็นว่า
เออ
ถ้าเราเอาตัวเราไปเทียบกับคนจน
อืม
เราจะรู้สึกเรารวยขึ้นมาทันที
อ๋อ
แต่ถ้าเราตัวเราไปเทียบกับคนที่เหนือกว่า
เออ
เราจะเราจะรู้สึกตัวเองแบบด้อยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเรา
เออ
เราไม่จนและเราไม่รวยแต่เราเป็นคนที่ทำมาหากินและมีเงินกิน
เออ เออแม่สอนคุณดีอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่แพทแบบเป็นแพททุกวันนี้เลย
คุณดูโตกว่าอายุตัวเองมากจริงๆนะแพท ด้วยความคิดความอ่านของคุณและความรับผิดชอบของคุณ คุณสู้มาครบทุกด้านแล้วนะ ความรักก็กระหน่ำเราเหมือนกันนะเออคุณนี่แบบรับศึกรอบด้านเหมือนกันเนาะ
นี่แบบว่าถึงขั้นแบบบอกคุณแม่
เออ
ทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
แต่แพทเชื่อว่าลึกๆเขาหวัง
คุณพูดกับเขาเหรอ
ค่ะ
เออว่า
แม่ เรื่องแต่งงานคงไม่มีแล้วนะ
อ๋อบอกเขางี้เหรอ เขาก็นั่งเฉยๆเราก็พูดไป
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอะทำไมคุณรู้สึกแบบนั้นอะ
เขา คือเรารู้สึกว่าเราแบบว่า เอ่อความรักที่เราเคยไขว่เราอยากได้มันไม่ค่อย work อะค่ะพี่แม่คือแพทเป็นคน in love ง่ายเป็นคนแบบ
เออเออเออ
คนอยากมีแฟนเพราะว่า เหมือนเพราะเรา
เราก็อยากมีคนที่แบบไว้คอยแบบเออออดอ้อนออดเซาะบ้างนะ
แปดปีที่ผ่านมาพี่แม่บอกว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยพอคุณแม่เริ่มป่วยมันเหมือนเราอยู่คนเดียว
คุณต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่แล้วบางทีเราแบบ
อยากอ่อนแอบ้างใช่ไหม
อยากแบบเอ้ยป่วยอย่างงี้อยากแบบที่รักหมูไอ้อ้วนเบบี
ไม่มีไม่มีอยากทำอย่างนี้บ้าง
บางทีก็มีแต่แบบพอผู้ชายเข้ามาเจอเจอเราแบบว่า hardcore แบบว่าเฮ้ยโอ้โห เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้
เขาเห็นคุณแข็งแกร่งไงนึกว่าเป็นผู้หญิงแบบเอ้ยโอเคอยู่ได้ด้วยตัวเองวะเฮ้ย
ใช่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบแสดงแบบแข็งแกร่งด้วยแบบว่า ไม่ได้ ให้เราร้องไห้ยังไง แต่ง้อแล้วอ่ะเขาไม่คืนดีก็ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ เพิ่งพูดได้เมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะพี่แม่มันเหมือนเรารู้สึกว่า เอ่อไม่ต้องมีงานแต่งก็ได้คือแพทอาจจะเป็นผู้หญิงสมัยใหม่แล้วแพทรู้สึกว่างานแต่งสำหรับแพทอะถ้าแม่ยังรู้เรื่องแพทอยากมีให้อยากมีงาน
แต่งให้แม่
แต่ตอนนี้พอมารู้สึกแพทแต่งไปแม่ก็ไม่รู้เรื่องแล้วแพทจะเอาคนอื่นมารับรู้ทำไมใช่ไหมคือคนที่แพทอยากให้เขารู้ที่สุดเขา
แม่
เขาไม่ได้รู้อยู่แล้ว
หลายคน ที่เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบคุณเรื่องเขาอาจจะเล็กกว่าคุณอีกแต่ตีโพยตีพายคิดว่าชีวิตเราทำไมช่างซวยอย่างนี้โชคร้ายอย่างนี้ คุณบอกหน่อยสิว่าอะไรที่มันทำให้คุณดึงสู้จนถึงทุกวันนี้คะแพท
ความรักค่ะแม่แล้วก็ กำลังใจที่ดีคือแพทเชื่อว่าถ้าคนเรามีความรัก คิดบวก อะไรมันก็จะดีไปหมดเพราะแพทเจอมาอย่างน้องสาว แค่คุณพ่อคุณแม่เขาทำงานหนักไม่มีเวลาดูเขาไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเขาก็ตีโพยตีพายว่า หนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้แพทก็จะยกตัวอย่างว่า คนเราเนี่ย เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำให้ดีได้แล้ว แพทรู้สึกว่าความรักทำให้แพทมีพลัง การได้เห็นรอยยิ้มของคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วมองย้อนกลับไปในสิ่งที่เขาทำให้เรา มาตลอดตั้งแต่เราเกิดจนวันนี้ แพทรู้สึกว่าแพททดแทนไม่หมดหรอกค่ะแค่สิ่งที่วันนี้แพททำมันยังไม่พอเลยด้วยซ้ำแล้วก็ การที่วันนี้แพทเป็นแพทณปภาได้ก็เพราะเขาแล้วแพทอยากให้คนที่กำลังท้อแบบอยากให้ลองยกตัวอย่างอย่างแพทก็ได้ไปมองคนที่เขา หนักกว่าเราแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากพี่แม่
ชีวิตเรามันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ มันอยู่ที่เราจะมองว่าเราจะโชคดี หรือว่าเราจะโชคร้าย เรากำหนดชีวิตของเราเองได้ และที่สำคัญไม่ว่าคุณจะเจออะไร ขอให้คุณลุกขึ้นสู้ ดูผู้หญิงคนนี้ไว้เป็นตัวอย่าง ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ค่ะ แพทณปภาตันตระกูลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าเรามีพี่น้องสองสีพี่น้องนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบพูดพร้อมกันตลอดเวลาค่ะ